จริงหรือไม่กับ Mazda 3 จริงหรือไม่ครับที่ Mazda 3 แต่งยังไงก็สวย
ไม่จริงครับเวลาคนเลือกซื้อรถมาด้าเนี่ยถ้าถูกใจแม่งชอบเลย แต่กลับกันผมก็ต้องบอกนะบางคนเขาไม่ได้ชอบมาด้าเลยไงพอเป็นรถแต่งเนี่ยเอาแน่นอนถึงตรงนี้แล้วปั๊บต่างคนต่างแต่งใครชอบใครชอบมันแล้วมุมผมความสวยไม่มีคำว่าผิดอยู่ที่ว่าคุณชอบหรือคุณไม่ชอบมากกว่านั่นเองนะครับ
จริงหรือไม่ครับที่อะไหล่ Mazda 3 แพงกว่ารถยุโรป
จริงครับ เพราะว่าอะไรบางตัวเนี่ยแพงกว่ารถยุโรปจริง ซึ่งแน่นอนแหละ รถบางรุ่นเนี่ยสมมติ Honda ทั่วไปเนี่ยรถราคาโช้คศูนย์เนี่ยจะอยู่ที่หลักพันเลย แต่ Mazda มันราคาหลักหมื่นไง จะราคาใกล้เคียงกับโช้คแต่งใน after market ที่มันอัปเกรดโช้คให้ดีกว่าเดิม ฉะนั้นสำหรับผมบอกเลยโช้คเดิม Mazda แพง Mazda เป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วงล่างดีแต่ปัญหาคืออะไหล่แพงไปนิดนึง
จริงหรือไม่ครับที่ Mazda 3 จูนยังไงก็ไม่แรง
จริง รถที่มีเทอร์โบเนี่ยสมมติว่าขับ Honda Civic เราไปเปรียบเทียบกันเลยนะ เป็นคู่มวยกันแล้วนะ Civic เนี่ยเป็นเครื่อง 1.8 มันก็เหมือนกับ Mazda เครื่อง 2.0 แหละ เต็มที่เลยนะทุกคนใส่ของเต็ม max มาก็มา 10 ถึง 25 ตัวนี่ถือว่าเก่งเลยนะ แต่ Civic เนี่ยสมมติขับ FK 1.5 เนี่ยคุณจูนทีเดียวเนี่ยเลขคุณมี 30 ถึง 50 ตัว tuner เก่งๆ บางคนแม่งพาเป็น100ตัวตั้งแต่วันแรกเลย ด้วย Mazda มันมี limit ของมัน คนขับ Mazda ส่วนใหญ่เน้นขับสนุกมากกว่า
จริงหรือไม่ครับที่โลโก้ Mazda ถูกคลินิกศัลยกรรมซื้อไป
อะไรนะ
กุหลาบละเด้อพอแล้วฮักไปช้า